สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ VisionX Podcast วันนี้เรามาเจอกับเหตุการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้นมาก่อนในประวัติศาสตร์เศรษฐกิจสหรัฐยุคใหม่ ราคาทองคำกำลังวิ่งในกรอบแคบ สี่พัน ถึง สี่พันหนึ่งร้อย ดอลลาร์ หรือทองไทยอยู่แถว หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หกหมื่นสองพัน บาท เพราะเฟดกำลังอาจต้องตัดสินใจในแบบนั่งเทียน เพราะข้อมูลเงินเฟ้อที่สำคัญที่สุดสำหรับการกำหนดดอกเบี้ย หายไปจากตารางทั้งหมด วันนี้เราจะมาคุยกันว่าทำไมข้อมูลเงินเฟ้อหายทั้งชุด เฟดจะตัดสินใจยังไงในวันที่ สิบ ธันวาคม และสิ่งนี้จะทำให้ทองคำระเบิดกรอบไปทิศทางไหนครับ เรามาดูว่าเกิดอะไรขึ้น ตัวเลข ซี พี ไอ หรือดัชนีราคาผู้บริโภค และ พี ซี อี หรือดัชนีราคาจากการใช้จ่ายเพื่อการบริโภคส่วนบุคคล ซึ่งดัชนีชี้วัดอัตราเงินเฟ้อที่ประเมินจากการเปลี่ยนแปลงราคาสินค้าและบริการที่ผู้บริโภคจ่าย แต่มีความแตกต่างกันตรงที่ ซี พี ไอ วัดจากตะกร้าสินค้าคงที่ ซึ่งตั้งค่าไว้ ส่วน พี ซี อี จะยืดหยุ่นกว่า เพราะอ้างอิงจากการใช้จ่ายจริง ที่ปรับเปลี่ยนตามพฤติกรรมของผู้บริโภค ซึ่งข้อมูลดังกล่าวหายไปทั้งชุด สถานการณ์ล่าสุดจากสหรัฐตอนนี้ถูกเรียกว่า Data Fog หมอกควันข้อมูล เพราะข้อมูลเงินเฟ้อสองชุดที่สำคัญที่สุด ถูกเลื่อนหรือถูกยกเลิกแบบไม่เคยมีมาก่อน ซี พี ไอ ตุลาคม ยกเลิกประกาศอย่างเป็นทางการ เดิมจะประกาศ เจ็ด พฤศจิกายน แต่เพราะ government shutdown เจ้าหน้าที่ลงพื้นที่ไม่ได้ และการเก็บย้อนหลัง ไม่สามารถทำได้จริงในทางปฏิบัติ นี่คือครั้งแรกที่ ซี พี ไอ รายเดือนหายไปทั้งชุด ซี พี ไอ พฤศจิกายนเลื่อนจาก สิบ ธันวาคม ไปเป็น สิบแปด ธันวาคม หมายความว่าเฟดจะประชุมวันที่ สิบ ธันวาคม โดยไม่มี ซี พี ไอ สอง เดือนเต็ม พี ซี อี ซึ่งก็เป็นเครื่องมือโปรดของเฟดก็เลื่อนเช่นกัน และยังไม่มีกำหนดประกาศใหม่ คือเฟดไม่มีข้อมูลเงินเฟ้อที่เชื่อถือได้เลยในการประชุมครั้งนี้ โดยทาง Powell พูดชัด นี่เหมือนการขับรถฝ่าหมอก เจโรม Powell ประธานเฟดให้สัมภาษณ์แรงมากว่า คุณจะทำยังไงถ้าต้องขับรถฝ่าหมอก คุณก็ต้องชะลอความเร็วลง นี่คือสัญญาณที่ชัดมากว่าเฟดไม่กล้าตัดสินใจเร็ว โดยไม่มีข้อมูลจริง แปลง่ายๆ ลดดอกแรงๆ อาจจะไม่กล้า การหยุดไปก่อนน่าจะมีความเป็นไปได้สูง แม้ข้อมูลจะหายแต่เสียงในเฟดก็ยังไม่เป็นเอกฉันท์ทางจอห์นวิลเลียมส์ประธานเฟดนิวยอร์กส่งสัญญาณว่ายังมีพื้นที่ลดดอกได้อีก เพราะเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวจริง คริสโตเฟอร์ วอลเลอร์ ผู้ว่าการเฟดบอกว่าต่อให้ไม่มี ซี พี ไอ พี ซี อี เรายังมีข้อมูลอื่นพอใช้ตัดสินใจได้ นี่คือ conflict ภายในเฟดแบบชัดเจน และตลาดกำลังแทงว่า Powell จะเข้าข้างฝั่งระมัดระวัง แล้วมันเกี่ยวอะไรกับทองคำที่วิ่งในกรอบ สี่พัน ถึง สี่พันหนึ่งร้อย เกี่ยวเต็มๆ เพราะทองคำเท่ากับสินทรัพย์ที่ขึ้นลงตามความชัดเจนของเฟด ตอนนี้เฟดอยู่ในโหมด มองไม่เห็นเงินเฟ้อ มองไม่เห็นอุณหภูมิเศรษฐกิจ มองไม่เห็นยอดผู้บริโภคจริง ดังนั้นทองเลยถูกกดไว้ในกรอบแคบ เพราะ สาม เหตุผล หนึ่ง นักลงทุนไม่กล้าลงทุน สอง ตลาดหุ้นบิตคอยน์ร่วงหนัก สาม volume บางมาก โดยเฉพาะช่วงปลายปี ซึ่งมักจะมีการลงทุนที่เบาบาง เพราะคนเริ่มพักผ่อนไปเที่ยวกันมากกว่า ทั้งหมดนี้รวมกันจึงเกิดเป็นภาพแบบที่เห็นทุกวัน ทองแกว่งอยู่แถว สี่พัน ถึง สี่พันหนึ่งร้อย ทองไทยอยู่แถว หกหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ถึง หกหมื่นสองพัน บาท มุมมองเทคนิค Compression Zone รูปแบบชัดมากในกราฟตอนนี้คือ Sideway Down โดยแนวรับ สี่พันสามสิบ และ สามพันเก้าร้อยแปดสิบ และแนวต้าน สี่พันเก้าสิบ และ สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ ถ้าผ่าน สี่พันหนึ่งร้อยสามสิบ จะเปิดทางสู่ สี่พันสองร้อย เร็วมาก เพราะเป็นโซนที่ไม่มีsupply หนาๆอยู่ แต่ถ้าหลุด สี่พัน ทองอาจลง test สามพันเก้าร้อยยี่สิบ เพื่อสร้างฐานใหม่ แล้วรายใหญ่คิดยังไง Hedge Fund กำลังเทรดกรอบสั้น รอข่าว กองทุนสถาบันไม่เพิ่มสถานะ รอเฟด ธนาคารกลางยังซื้อทองต่อเนื่อง ระดับมากสุดในรอบ ห้าสิบ ปี นี่คือเหตุผลว่าทำไมทองไม่ลงแรง แม้ไม่มีแรงซื้อจากนักเก็งกำไร เพราะรายใหญ่ระดับประเทศยังสะสมทองระยะยาว กลยุทธ์สัปดาห์นี้ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน สำหรับสายเทรดอย่าเล่นกลางกรอบ รอ breakout หรือ breakdown ชัดเจนหลัง สิบ ธันวาคม สำหรับสายถือกลางยาวระดับ สี่พัน ถึง สี่พันห้าสิบ หรือทองไทยราว หกหมื่น ถึง หกหมื่นสองพัน บาท ยังเป็นจุดทยอยสะสมได้ตามมุมมองหลายกองทุนโลก เพราะ demand ระยะยาวแข็งมาก สรุปแบบ VisionX ทองคำตอนนี้ Sideway รอการตัดสินใจของเฟดในวันที่ สิบ ธันวาคม โดยปราศจากข้อมูลเงินเฟ้อตัวจริงแม้แต่ชุดเดียว นี่อาจเป็นหนึ่งในประชุมเฟดที่เสี่ยงที่สุดในรอบหลายปี และอาจเป็นจุดที่ทำให้ทองคำเลือกทิศระยะยาวแบบชัดเจน ขอบคุณที่รับฟังจนจบ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe ให้ VisionX Podcast เพื่อไม่พลาดสัญญาณสำคัญที่กำลังจะมาถึงครับ